มีความทุกข์นะครับเรามีความสุข โดยการ มาช่วยกันพัฒนาหมู่บ้านของเรานะครับ
ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาทำความสะอาดหมู่บ้านนะครับท่านผู้ชมวันนี้ก็เดินเก็บพวก
หญ้า เราก็มีความสุข ได้พูดได้คุยเฮฮา
เศษถุงเศษขยะครับ
ถามข่าวคราวทุกสุขดิบ ในช่วงนี้เป็นยังไงนะครับอาชีพทำการเกษตร เป็นอย่างไรนะครับปลูกมันแล้ว
นี่เราหาเดินเก็บเศษ
มันงามหรือไม่งามนะครับก็ลองพูดคุยแล้วก็แสดง
เก็บเศษขยะ พัฒนาหมู่บ้านครับท่านผู้ชม
แลกเปลี่ยนความคิดเห็น
ครับถุงเต็มนะครับผม
ใส่ปุ๋ยอะไรดีนะครับทำให้
วันนี้ก็มาทำความดีจังหน่อยครับ
มันหัวดกต่างๆนะครับอันนี้ก็ เป็นสิ่งที่ดี
ทั้งถุง
วันนี้หนุ่มแดงของเรานะครับได้ข่าวว่าเดี๋ยวผู้ใหญ่จะเปิดคาราโอเกะ ให้ร้องเอ่อคลายเครียดนะครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวก็ถือว่าวันนี้เรามาซ้อมอยู่ที่ศาลาประชาคม
วันนี้ก็มาพัฒนาหมู่บ้านนะครับเก็บเศษเก็บถุงครับ
ก็ได้นะครับถือว่า อาโอเค อาจจะลืม ถ้ามีเวลาก็มาช่วยกันกวาดเนี่ยด้านหลัง ศาลา เอาเป็นไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ วันนี้เรามีเครื่องเสียงอยู่แล้วประ ประจำอยู่ที่ศาลาประชาคมของเราอยู่แล้ว นะครับ วันนี้มีโอกาสได้พบปะ พูดคุยแล้วก็รับประทานอาหารร่วมกันก็ถือว่าเป็นสิ่งที่
เก็บขยะ
หาดูยากนะครับเพราะเราไม่ได้มีโอกาสแบบนี้บ่อยนะครับเพราะทุกคนก็มีหน้าที่ทำมาหากินกันนะครับออกไปทำงานกว่าจะกลับก็บางคนก็ช่วงเย็นบางคนก็ประมาณสองทุ่มเที่ยงคืน เราไม่มีโอกาสที่จะ มาเจอในช่วงที่เป็นวันสำคัญสำคัญ นะครับวันนี้ก็เป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งนะครับ
นะครับหนาๆครับเก็บเศษเก็บกระนุงขยะครับเลาะทางครับ เพราะว่าวันนี้ก็เป็น วันวันพัฒนาหมู่บ้านนะครับ เราต้องทำความสะอาด หมู่บ้านให้ ให้สะอาดครับ ไป อ้าวย่อยอะไรล่ะฮัลโหลเนี่ยเลิกนะ นี่ครับตุงใจพ่อเลยลูก โอ้ยนำ นี่ครับเศษขยะ อืม ไป
ครับก็ต้องขอขอบคุณ แม่หมอหน่อยนะครับที่ ท่านได้ยินเสียงผู้ใหญ่ประกาศประชาสัมพันธ์ท่านก็จะมาร่วมนะครับบริจาคสิ่งของหรือมอบ ให้กับผู้ที่ ทำงาน หรือกิจกรรมวัน สำคัญในวันนี้นะครับ
วันนี้เป็นวันสำคัญ
เป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาของ พระราชินีรัชกาลที่สิบของเรานะครับดังนั้น ท่านก็จะมอบน้ำดื่มนะครับ ดังนั้นรอสักครู่นะครับเดี๋ยวรอ ให้ ผู้ที่จะรับสิ่งของนะครับ ที่บ้านของท่านจะมอบให้นะครับดังนั้นก็ต้องขอขอบคุณขอบใจ แม่หมอหน่อยนะครับที่ท่าน ช่วยมาตลอดนะครับท่านก็มีสิ่งของ มาช่วยนะครับท่านไม่ค่อยสบายนะครับ ท่านก็
นี่ครับ
มีน้ำใจ
ขยะเต็มเลยครับท่านผู้ชม
สิ่งของมามอบให้นะครับ
นี่เราก็มาทำความสะอาดหมู่บ้านครับ
ว่า บ้านของเราก็มี
ให้แบบน่าอยู่ครับ
ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับหลายๆท่านเข้ามาอยู่มาช่วยกัน แล้วก็ ช่วยกันนะครับ มี
เราต้องเราต้องช่วยกันเก็บขยะ
ตลอด ไม่ว่าในช่วงโควิดที่ผ่านมา
เพื่อความสะอาด
ออกสารอาหารแห้งต่างๆหลายๆท่านนะครับที่มาช่วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็น คุณเชฟของเรานะครับ กิจกรรมก็มาช่วยตลอดนะครับและครูของเราก็มาช่วยตลอด
ทำความสะอาดหมู่บ้านให้น่าอยู่ครับ
หลายๆท่านนะครับหลายๆท่านหลายๆท่านที่อยู่
ดูแม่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 เดินมา
ท่านมีส่วนร่วม ตลอดกิจกรรมตลอดบางท่านอาจจะไม่มีเวลาติดธุระท่านก็ มามอบสิ่งของน้ำดื่มน้ำใจให้
<laughs> รูปหล่อรูปหล่อ
เล็กๆน้อยๆให้กับ ทุกคนที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้นะครับจะได้
ไป รถมานะเดี๋ยว ไป
ดูกำลัง แล้วก็พัฒนา
สายเน็ตนะ
หมู่บ้านของเราให้เกิดความ
เออ ไม่มีใครแจ้งไม่มีใครเลยครับ
สวยงาม ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ แล้วก็
ไป
ทำให้ หมู่บ้านของเรานะครับ ดูแล
บายโอเคครับ
ดี ดูแลพี่น้องบ้านเรานะครับการขับขี่รถต่างๆสะอาดตา
ทำความสะอาดแล้วครับผม
เป็น หมู่บ้านที่น่าอยู่และอาศัยต่อไปนะครับ
ไป ไม่มีแล้ว ไอเหี่ยวไม่โยก็ไม่มีแล้ว
วันนี้ แม่บ้านผู้ใหญ่นะครับ ได้ นำน้ำดื่มมาครับอันนี้ไม่ใช่น้ำดื่มของผู้ใหญ่อันนี้ครับจะเป็นเป๊ปซี่นะครับเป๊ปซี่หนึ่ง แพ็คแล้วก็สปอนเซอร์หนึ่งแพ็คนะครับมามอบให้นะครับอันนี้ก็จะเป็น แม่บ้านของผู้ใหญ่นะครับเดี๋ยวก็แม่บ้านยังไม่รู้ใจผู้ใหญ่นะครับยังไม่รู้ใจผู้ใหญ่ เอ่อ เอาน้ำมาผิดแล้วตัวเนี้ย อันนี้ก็จะเป็นครอบครัวของผู้ใหญ่นะครับที่ แม่บ้านนะครับก็มาช่วยนะครับมีน้ำสปอนเซอร์เป๊ปซี่นะครับมามอบให้ ผู้ที่ กำลังพัฒนาของเรานะครับ